แนวอยู่แนวกินของเรานะคะ ข้าวผัดแล้วก็ตำหมักแตงนะคะ ฝีมือเรียวนะจ๊ะนี่ก็คือป่นกบ แล้วก็นี่ก็คือทอดปีกไก่จ้า
แซ่บๆเลยนะคนกบ
นะคะ
ยังค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้า อืม
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่าลิซซี่คาราโอเกะ
สวัสดีเด้อพี่น้องฟองปลา
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยมาจ้า
แขกกระโต๊ะเก้านี่แหละจ้า
แขกโต๊ะเก่ายังทันเลยเมื่อจ้า
แขกเก้านี่ยังบ่เมื่อหรอก
เออ
แขกโต๊ะเก้านี่จ้าเพิ่นก็ สร้างของ
อืมเฮาสิ
กินเบิดคืน
เฮาสิกินข้าวเหนียวค่ะ ปีถือที่เขามานำอีก
จ้า
โอ้
เอาตักมาให้แน่ข้าวผัด
นะ
มีทั้งปน
มีทั้งปนจ้า
ปนกบมื้อเช้าเนี่ย
อืม
มันปนกบสองโต ข้าวแรงๆได้ขุดนานพักต่ออีกพี่น้องเอ้ย
จ้า
ขุดไปเท่าละหน่อยมันเมื่อย ใส่แรงตืดน้ำนอนแล้วมันปวดปื๊ดอันปวดเงาแขน
พุดยังบ่ทันละปลูกดอกพี่น้องมันยังบ่ทันละ
มืออื่นนี่แหละเพราะยังรักตั้งสีเสื้อนะลงมาให้กันนะ
มันยังบ่มีตะข่ายเอางัวเขา
ไก่งัวบ่
ไก่
อืมงัวแล้ว
งัวมันยังเห็น เป็ดไก่อะของเจ้าของ
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กินค่ะทั้งวันนะคะวันนี้เราไม่ได้ไปขุดแต่อย่างใด
หิวเขา มื้อใดก็กินข้าวมื้อละคาบ
อืม ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกัน
เออ มาใส่รสดงรสดีแซ่บกว่านี้
เนาะ
อืม
ถามมา เทื่อหน้าบ่เฮ็ดดอก เขาเฮ็ดร้านอาหารคือแซ่บบ่ มันบ่พอเขาใส่น้ำปลาหน่อยโพด
จะใส่แต่น้ำปลาบ่
อืม มันก็แซ่บอยู่ มันก็มีความนัวของต่าง
ปลาทอดตั้งแต่มื้อเช้าอยู่ในตู้
เสียงลมนะอื้นอื้นพี่น้องเอ้ย
พูดถึง พูดถึงรถเราก็เสียงยังโอเคเสียงยังนิ่ม
ผมขอกินได้นะ
อืมมันก็ยังแหน่ยังนั่นอยู่
รถประตูน่ะ เขาออกรถใหม่นะ
อืม
เพิ่นจังว่าเพิ่นฟ้าวอันนี้มันจองแสนปลายนึง
อืม
โอ้
มันผัดรถชูงเลยเฮ้ย
มันก็ยังโอเคได้
เนาะ
รถมันยังอีนั่นอยู่ ยังใหม่
ข้าวข้าวบ่
ยังดีอยู่เลยเฮ้ย
ข้าวข้าวใส่เงินเขาจะขาย
อืม
เจ้าก็
สงสัยสงสัยคันสิเว้าก็เขาก็น่าสิ อยากฟ้าวเงินนั่นแหละเนาะเว้าง่ายๆก็อืม
อืม
ราคานี่นะ
แล้วรถขาวเพิ่นน่ะได้ขายแล้วจ้ะ
อันที่จริงอ่ะ
หึ
รถขาวเพิ่นน่ะ
ยังมันก็ขาย
อยู่ฝั่งไทยนั่นคือแสนสามอ่ะ
งามงาม
รถถ้ามางามเลยเฮ้ยคันละแสนละแสนน่ะ หาหมื่นหาเครื่องแสนก็มี
มันก็รถมาแต่ไทยคือกัน มาเข้าง่ายก็ ประตูประเตอมันก็ยังแน่นอยู่เลย
บัดนี้
อืม
ข้างในก็ยัง อืม
ทำไมเพิ่น
อยู่อืม บัดนี้มัน
บ่มันก็แค่เก่าแต่ว่ามันบ่ได้ขาดอิหยัง
บัดนี้รถ
อืม
รถบัดนี้มันสิเหมาะกับหน้าฝนเด้ เวลา แล่นขายของมันสิโอเคมันสูงนำ
แล้วเธอจะมาฟ้าวยันบ่ได้ มันประจำเขาหมื่นหนึ่ง
อืม
แล่นหาเอาเงินก่อน จนได้ขายทองซอยค่ะ <laughs> ถ้าย้ายได้ค่ะ จำเป็นมากกับว่าได้วิ่งได้แล่น อีบุญอยู่มันก็แล่นได้อยู่แล้วก็ซ้ำมันแหละ
อืม
ไม่ใช่เราก็ได้เติงเลยแหละแล้วนั่นนั่นนี่นี่อยู่ แล้วนะกะ แม่ป่วย
อืม
แม่เสียไปบุญน้ำแม่
แล้วซื้อเฮือนนำอันนี้
อืมถือก็น้ำอีก
เพื่อนตัวเพิ่นอยู่คุมื้อนี้ได้
ขายของจน
อืม หากใครจะว่าพระเจ้าให้เซ็นเฮือนนะก็เฮือนพระเฒ่าใหญ่เฮือนแม่เฒ่าใหญ่
อืม
สามสามแสนปลายผมไปจักทั้งเฮือนทั้งเดิน
เหนือจากความรู้
เป็นนี่แหละหาตัดตลาดนี่แหละเบิ่งแน่เราก็ มันรับได้นอน
อืม
ทั้งเลี้ยงลูก ลูกสองคนน่ะเฮ้ยใจเงินเบิด เกิดมาก็ได้ ตั้งแต่หัวดำ กินนม
กินนมป่องเหรอกินนมผง
อืม ไม่ได้กินนมแม่ได้ แต่ตอนนี้พ่อดำนะพญารัตน์แล้วพ่อท่านได้ไปตลาดเลี้ยงลูก เป็นต้องพ่อต้องแม่ ในตัวไปหาเงิน
อืม
ใครจะว่าง่ายลูกแล้วนะ
เริ่ม
มันอยู่ในใบมันก็อยู่เด้
อืม
เพิ่นเริ่มขายของแรกๆนั่นแหละ เพิ่นเลือก เลือกเพิ่นเป็นแม่ค้ามาแต่ใดนะ
เราก็ขายของตะกี้เราก็อยู่กรุงเทพแต่ว่าท่านใดกับพญารัตน์นะ แล้วตูเราก็ไปทำงานกรุงเทพบัดนี้กลับมาจากกรุงเทพก็เขาก็มาขายของอยู่ตลาด ของอาชีพเขาเจ้าเนาะ
อืม
ซุมแม่เฒ่าอุ้ยเฒ่าเอ้ยแต่ใด พี่น้องเขาเจ้าขายของตลาด มันจะ นอนก็ไปยังไรเดี๋ยวก็ขายของเหรอ มันเราห้องก็มาไปบางนี่นะสองสามปีสามสี่ปีคือหลังนี่มั้ย
จนดึกลูกจ้างจ้างขายของเลย
อืมไม่มีเวลาจะนอน แต่ว่าเราบ่มีเวลาเราลงมาเกี่ยวกับเกี่ยวน้ำสำนัก ไปก็แวบๆมา นอนอะไรแล้วตะกี้เห็นฉันตื่นไปตลาดไปถ่ายคลิปซื้อกันเต็มมือละตีสี่แต่ละมือโอ้ย หนาวหนาวยามแนวนี้นะก็ไปเสียเด้อ
อืม
นะส่วนนั่งขายเสื้อผ้าในตลาด บ้านเฮามันบ่ได้เนาะ
อืมบ่ได้เลย
อืมอย่า
ตลาดมันบ่ได้ตลาดเฮามันแบบจังไงอ่ะ
มันบ่มีคนย่างจนร้านเขาก็ซื้อออนไลน์เลย
น่ะ
พวกเสื้อผ้าน่ะ
แม่นบ่
อืม
ถ้าสมมุติว่าลงทุนเอาเสื้อผ้ามาลงนี่ ก็บ่ได้ดอกคิดแล้วเนาะบ้านเฮาอื้อ
บ่ได้เลย บ่ได้
คือหยังหมูเฮ็ดหยังกะคือเลี้ยงหมูนี่แหละอืม
อืม
ยังว่าเลี้ยงเบิ่งอีกชุดนี่นะมันสิเป็นแนวใด
จักสิเฮ็ดหยังบ้านเฮามันสิสิมั่นคง
แม่นอยู่เขาปลูกคือเลี้ยงหมูกันเนาะเขาปลูกฟาร์มใหญ่เฮ็ดไปเรื่อยๆเด้ มันอยู่ตู้แหละคล้ายๆว่า เฮาก็ลงทุนใหม่มัน
เลี้ยงเพื่อเสียเหี้ยในบ้านนี่ฮะ
เลี้ยงหมูมีซอยขายซอยมีแหวนขายแหวน
อืม
มันบ่จันกับลูก
อืม
ยังดีที่มีเงินเดือนผัวเดี๋ยว หมู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำหมู่อยู่ บ่ได้
อืม
ถ้าสมมุติ YouTube
บ่ได้แต่เฮ็ด
ถ้าสมมุติ YouTube ปิดตัวลงเราสิไปเฮ็ดหยัง
มันบ่บอกเลย
ก็
ถ้าดอกหมู่มีงัวหลายมีดินหลาย <coughs>
นี่แล้วก็
ก็เฮ็ดนากินข้าวซื่อๆนี่แหละเฮ้ย
อืม
อืม
อย่างน้อยเฮาก็มีนาเฮ็ดกินข้าวแค่นั้นแหละ มันตายมันบ่ตายดอกอยู่บ้านเฮาน่ะ
อืม
คันว่าเฮาบ่เข้าสังคมหลายบ่
ทาง ทางขึ้นปากซองหั่น หน้าทงนั่นเด้ล่ะเฮ็ดหน้าแซงแล้วได้นะ
เอาทุ่งก่อน
อืม
บ้านหยังว่าลืมล่ะ
เฮ็ดละ น้องคามเนี่ย
ก็บ่เห็นบ่เขาว่านเลยเด้ล่ะจนเขียว
เอาแล้วเขาขี่รถไปเบิ่ง
ยังยังโซลายังสายไฟช็อตนะ เขาเฮ็ดหลายกว่าเก่าแล้วเขาเปลี่ยนมาเฮ็ดฝั่งพี่แล้วฝั่งเทิงแต่ก่อนเฮ็ดแห่งใหญ่ฝั่งนะ
ทางใด
นี่เด้ในหม่องน้องคาม เพื่อนในนี่สิไปจ่ายเขาเฮ็ดเด้
เขาเฮ็ดบ่
ไปจ่ายนี่ก็เฮ็ดนกกินมันน่ะ
อืม
กินหลายๆ มันสิดอกไม้แต่ว่าเราลงแล้วบ่จัก
เขามีแท็งน้ำเขาปล่อยน้ำใส่บักหลายเห็นอยู่ อากาศแบบบ่เหมาะออกข้างนอกเลย มันหนาวแฮง
ลมมันเรียบพี่น้องเอ้ย
หนาวแฮงอะดิ
เมื่อคืนนี้จนได้ต้มน้ำอาบ
ขนาดหนาว
โอ้
อืม มาแต่เงินไปแสง
เพื่อนไผ
ไปแสงมาแต่แสง
ว่าขี้คร้านอาบดึกๆอ่ะเปิดไม่ไหม้นะอุ่น ข้านต้มน้ำค่อยได้อาบ อาบน้ำร้อนนะอาบแล้วแห้งหนาว
อืมน้ำอันนี้ใด
อืมเขาบอกคือเขาอาบน้ำอุ่นน่ะเฮ้ยอาบน้ำเย็นนั่น อาบแล้วแล้วมันอุ่นอาบที่เขาออก
อืม
ว่าหรือว่าต้มน้ำอาบ
อืมต้มน้ำอาบเมื่อคืนนี้ ลงมาเก้าโมง
เอ้าหนาวจั่งใดเราบ่เคยต้มน้ำอาบ แต่ก็อาบน้ำดึกคุมื้อใด สะสองสามทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่มลงมา ขนาดคิดเบิ่งแต่ก่อนน่ะออกไปข้างนอกเนาะ กลับมาเที่ยงคืนยังได้อาบน้ำเดะเฮาหนาว
อืม ไปใช้คู่มือไปในเอก กับลูกเคย คุณปลูกหมกโม่บ่
เขาประบวชเขาไทยเลยมันปลูกอย่าง
ไม่ขายกบไปคือ
เออเกี่ยวกับจะปลูกโม
ขายกบเบิ้ง
สิเอาเข้าไปไว้ไสได้ปีหน้าซุมเพิ่น มันสิงามกว่าเก่าอื้อ
ขาย แต่ก็เริ่มได้ร้อยแปดสิบเท่าแล้วขาย
อืม
ปีนี้เขาเป็นเจ้าค่าเนี่ยเฮ้ย
อืมโลสิบบาท
มากันสิบบาทเลย เขาไปเลยโตน อืม เขาค่ำพี่น้องเอ้ย อ๋อ
มื้อแลงบ่ได้กินนะปุ่นสิหิว ทุ่มหนึ่งก็ได้
กินข้ามกินยังบัดคือกินคือเก่าจ้า เลิกมาน่ะ
เฮ้ยถ้าเว้ารถนี่นี่นี่เขาเอิ้นรถหยัง ไป
รถไฟฟ้า
ไปพี่น้องอำนาจพระจากพี่น้องเอ้ย
จ้า
กินข้าวกับพื้นประเภทสักนี่พี่น้องจ้าไปหาคุดนานพงนานพักหน่อยพุ่นละ
ไปตามคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไปแล้ว